ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นพิเศษ นั่นก็คือ C หนึ่งสองห้า Custom Edition เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ สิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสีเดียวครับก็คือสีขาวเบาะนั่งสีแดง คู่สีใหม่แห่งความหรูหราภายใต้คอนเซปต์ The Craft Piece เปิดราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันหกร้อย บาท C หนึ่งสองห้า คือมอเตอร์ไซค์ครอบครัวรุ่นพรีเมียมคลาสสิกของ Honda เปิดตัวครั้งแรกพร้อมกับ Monkey ที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึง แปด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดย C หนึ่งสองห้า ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่ ในวาระฉลองครบรอบ หกสิบ ปี รถซุปเปอร์คับของ Honda ที่ถูกผลิตครั้งแรกในรุ่น C ร้อย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หรือ พศ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ซึ่ง Honda สามารถทำยอดขายสะสม รถซุปเปอร์คับหรือรถครอบครัวทั่วโลกได้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคันในปีนั้น ต้องบอกเลยครับว่ามันคือความยิ่งใหญ่ และความสำเร็จของ Honda อย่างแท้จริง การเปิดตัว C หนึ่งสองห้า และ Monkey ในวันนั้นเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว Honda ได้มีการเปิดโชว์รูมรูปแบบใหม่ ก็คือ Cub House มาถึงวันนี้มีทั้งหมด สิบหก สาขาทั่วประเทศไทย สำหรับ C หนึ่งสองห้า Custom Edition เน้นบอดี้สีขาวให้ความเรียบหรู สง่างาม และสะอาดตา ส่วนเบาะนั่งเป็นสีแดง ตัวแทนความหลงไหล ผสมผสานกันอย่างลงตัว กับเบาะสองตอนสุดคลาสสิก ออกแบบเน้นความประณีต เปรียบเหมือนงานศิลปะ ที่มีความคราฟต์เหนือระดับ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า C หนึ่งสองห้า นั้นผลิตด้วยชิ้นส่วนบนตัวรถระดับพรีเมียม ให้ความพิถีพิถัน และคงความมีเสน่ห์ของความคลาสสิกไว้อย่างเต็มเปี่ยม ด้วย S-Shape Design รูปทรงอันเป็นเอกลักษณ์เหนือกาลเวลาของ Honda Super Cub เรียกได้ว่า ดูหรูดูดีตั้งแต่แฮนด์ไปถึงบังโคลนท้าย เครื่องยนต์เป็นแบบสูบเดียว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซีซี จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ เกียร์วน ห้า ระดับ ให้กำลังสูงสุด เก้าจุดเจ็ดแปด แรงม้า ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบจุดสี่ นิวตันเมตร ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที อัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ หกสิบหกจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร ระบบไฟ แอล อี ดี รอบคัน โดยไฟหน้า แอล อี ดี สี่ ดวง โดยมีไฟ ดี อาร์ แอล คาดกลางไฟหน้าทรงกลม ส่วนหน้าจอเรือนไมล์ผสมผสานระหว่างเข็มวัดความเร็ว และจอ แอล ซี ดี มีตัวเลขบอกเกียร์ วัดน้ำมันเชื้อเพลิง และวัดระยะทาง โดดเด่นด้วยกุญแจ smart key ที่มาพร้อมกับสวิตช์เตาแก๊ส ไม่ต้องเสียบกุญแจอีกต่อไป เบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ สามจุดเจ็ด ลิตร น้ำหนักรถ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัม ดิสเบรกหน้า ดรัมเบรกหลัง แม้ว่ามันจะมีราคาค่าตัวค่อนข้างสูง แต่ว่าก็มีกระแสตอบรับจากแฟนคลับ Honda มากมาย โดยในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ คัน เดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำสถิติตัวเลขการขายเพิ่มสูงขึ้น มีแนวโน้มครับว่าปีนี้ยอดขายของ ซี หนึ่งสองห้า จะปรับตัวสูงขึ้นไปอีก เรื่องราวของ ซี หนึ่งสองห้า จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ